ความจริงก็นัดเราแล้วนะความจริงก็ต้องเป็นคำพูดหน่อยนะครับเพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลากันทั้งสองฝ่ายนะครับแต่ว่าที่เขาไม่มาวันนี้เห็นว่าอ่าบอกว่าป่วยนะครับบอกว่าป่วยตรงนั้นนะครับแต่ว่าเราก็เพิ่งมาทราบที่มาที่นี่แล้วนะครับ
ครับ
นะฮะมาทราบที่นี่แล้วก็พรุ่งนี้ก็น่าจะไปพบกันที่ศาลนั้นนะครับ ครับ
เชื่อไหมครับที่เขาบอกว่าป่วย
อืมอันนี้ไม่เชื่อแน่นอนครับแต่ในใจคิดว่าคงไม่มาอยู่แล้วนะครับ
อืมอืม
ในใจผมคิดว่าคงไม่มานะ
คือคือวันนี้ถ้าเขามาคุณพ่อมีอะไรอยากจะคุยกับเขาบ้างวันเนี้ยที่ตั้งใจไว้เนี่ย
อืมก็คือเราก็ต้องมารับฟังอะครับเขาบอกว่าจะมาเสนอเรื่องตัวเลขกันนะครับเกี่ยวในส่วนของการเยียวยาของเขาอะนะครับนะฮะ
ที่แจ้งว่าป่วยนี่ใครป่วย
อ่า
ครับ
คนขับครับ
คนขับ
คนขับว่าป่วยนะครับ
อืม
คือจู่ๆเพิ่งจะมาป่วยวันนี้เลยเนาะ
ครับใช่ใช่
ซึ่ง ซึ่ง
แล้วแล้วแล้วพรุ่งนี้พอ
อ่าซึ่ง
ตรงนี้ก็นัดไปที่เจอที่ศาลกันนะครับนะครับ
อันนี้คือมีการนัดทั้งสองฝั่งใช่ไหมครับพรุ่งนี้
ไปตรงนี้ อ่าทางผู้กำกับแจ้งมาครับทางผู้กำกับอ่าสภ.ชุมพรแจ้งมาว่าให้ไปพบท่านที่นู่นนะครับ
อืม
แล้วก็ไปไกล่เกลี่ยกันที่นู่นนะครับ
อ๋อ
อืม
ใช่ใช่
ที่สำนักงานอัยการเหรอครับ
อ่าใช่ครับใช่
อ๋อ
แต่อันนี้คือก็ไม่ไม่ได้ไปแค่ฝั่งของคุณพ่อฝั่งเดียวเนาะพรุ่งนี้
ครับครับผมก็คิดว่าคงน่าจะไปอีกนะคงจะไม่เบี้ยวอีกนะครับ
อืม
นะฮะ
เชื่อว่าเขาน่าจะดูข่าวอยู่ตลอดแหละไม่งั้นเขาคงไม่จู่ๆก็ป่วยพ่ออยากจะฝากบอกอะไรเขาไหมกับการ นัดหมายวันพรุ่งนี้
อืมก็ขอให้ไปตามนัดนะครับให้ไปตามนัดอย่าให้เบี้ยวอีกเพราะว่าก็ทำให้เราเสียความรู้สึกเข้าไปเรื่อยจากการที่ว่าเราจะเบาลงนะครับก็กลายเป็นว่าเพิ่มทวีคูณขึ้นไปนะครับมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับถ้ายิ่งยืดเยื้อนะครับผมก็จะยิ่งทวีคูณนะการที่ให้อภัยการที่อะไรก็จะกลายเป็นว่าจะไม่มีต่อไปนะครับ
ครับ
ค่ะ
คุณพ่อครับสำหรับตัวเลขในใจตอนนี้ยังอยู่ยี่สิบห้าไหมครับ
ครับผมยังอยู่ที่ยี่สิบห้าครับ
แล้วแล้วยี่สิบห้าเนี่ยถ้ามาหักลบกับของประกันอีกสี่ล้านกว่าเนี่ยก็จะเหลือแค่ยี่สิบล้านนิดๆอ๋อ
ไม่ไม่มีครับคนละส่วนกันครับคนละส่วนครับตรงนั้นส่วนเยียวยากับส่วนประกันคนละเรื่องกันครับ
แยกส่วนกันไปเลย ครับครับ
นะฮะ
สรุปตอนนี้ตัวเลขกลมๆจากที่เราจะเรียกจากฝั่งผู้ต้องหาก็คือยี่สิบห้าล้านกลมๆอืม
ครับ ยี่สิบห้าล้านครับยืนยันตรงนั้นครับ
อืม
นะ
มีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นไหมฮะในเมื่อเขาไม่มาตามนัดอย่างเงี้ย
ก็นั่นแหละครับถ้าว่ายืดเยื้อไปเรื่อยๆยิ่งผิดนัดหรือว่าเบี้ยวผมก็จะมีจะมีโอกาสครับ
อืม
มีโอกาสเพิ่มขึ้นได้ครับ
คุณพ่อมองถึงจิตสำนึกเขาเนาะไม่เจอก็ปิดหน้าค่าตาพาหนีบ้างแล้ววันนี้คือไม่มาอีก
อืมนั่นแหละครับก็ทำให้เราเยิ่มยิ่งยิ่งยิ่งเพิ่มเข้าไปอีกอย่างสื่อมวลชนเขา จับตามองอยู่ก็น่าจะมาผมว่าอย่างนี้นะครับ
ครับครับ
ค่ะ
แต่สุดท้ายก็เห็นไหมฮะก็คือไม่มาหานะครับก็เป็นตามนั้นจริงๆนะครับ
ครับ ครับ ตอนที่ไปเคาะโลงบอกทั้งสามท่านเนี่ยคุณพ่อได้บอกอะไรกับภรรยาและลูกๆบ้าง
ก็ตามนั้นเลยครับก่อนที่ผมจะทำการ ฌาปนกิจนะครับก็ต้องให้เสร็จเรื่องคดีทุกอย่างแล้วก็ให้ได้ความยุติธรรมของลูกเมียผมกลับมานะครับนะฮะไม่มีการบ่ายเบี่ยงว่า เขาขับรถประมาทอะไรอย่างนี้ไม่ไม่มีการประมาทนะครับฝ่ายเรานะครับนะฮะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ และคุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ